สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เรามาเจอคลิป ของพี่อีกเป็นคลิปที่สามนะคะที่พี่ได้ทำมาเราไปดูกันค่ะว่าหน้าหนาวเนี่ย ของ ของเรานี่อยู่ยังไงเพราะว่าทุกอย่างนี่จะต้องในสวนนี่จะต้องเอาออกมากองกันอย่างนี้ค่ะทุกคนดูเพราะว่า คนที่นี่เขาจะมีที่ จำกัดค่ะ ไม่ ไม่มีที่กว้างขวางเหมือนบ้านเราบ้านเรานี่โหบางคนนี่ สร้างเป็น ไอ้ที่เก็บของที่เก็บอะไรแต่ที่นี่เรามีที่ดินแค่จำกัดนะคะและของทุกอย่างนี่ถ้าหน้าหนาวนี่ก็ต้องเอามากองกันอย่างนี้ดูค่ะรกไปหมดเลยค่ะทุกคน ดูนะคะเนี่ย นี่เป็นที่สวนนั่งเล่นอย่าง เป็นชานนั่งเล่นของเรานะคะหน้าหน้าร้อนนี่ตรงนี้นี่จะร้อนมากแล้วก็ฝรั่งเขาก็จะชอบมานั่งกินกาแฟอยู่ที่นี่นะคะแต่พี่ก็ทำสวนนะคะแต่ว่าเราตอนนี้เราดูไว้ก่อนค่ะว่ารกขนาดไหนนี่ค่ะทุกอย่างเอามากองกันอย่างนี้เพราะว่าไม่งั้น มันจะเฉะแล้วดินพวกนี้นะคะถ้าพี่เอาไปไว้ข้างนอกก็ไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันเป็น ไอ้นั่นมันเปียกแล้วก็ ไอ้เขาเรียกอะไรนะตัวธาตุของคน ของที่นี่นะคะมันจะขึ้นไปไข่ค่ะมันต้องมาอยู่ในนี้ และพี่ก็จะเอาไปปลูก ถึงหน้าร้อนพี่ก็จะเอาออกไปปลูกแล้วมันก็จะไม่มาไข่ใส่นะคะนี่มากองอยู่นี่เลยค่ะ เนี่ยจากชานที่หน้าหน้าหน้าร้อนนี่เราจะ ตรงนี้จะโล่งไปหมดเลยนะพี่จะต้องเอาออกไปหมด แล้วมันก็จะโล่ง นี่คือชานบ้านพี่นะคะนี่ ดูค่ะรกไปหมดเลย ไม่เหมือนบ้านเราเนาะ เนี่ยดู เพราะว่ามันเก็บไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่า เก็บแล้วมันก็จะรกเหมือนเดิมเพราะว่าเราเอาออกจาก ไอ้ในบ้านด้วยค่ะเพราะว่าพี่กลับมาจากเมืองไทยแล้วก็ไอ้แฟนพี่ก็ เออ ไม่กล้ารดต้นไม้กลัวจะเอา กลัวจะใส่น้ำเยอะหรือว่า ไอ้กลัวใส่น้ำน้อยอะไรแกก็เลยบอกว่าแกไม่รับผิดชอบดอกไม้พี่ถ้าตายก็คือตายพอมันตายก็ พี่ก็เอาออกมาทิ้งค่ะเพราะว่าของทุกอย่างนี่พี่ก็คือไปแบ่งกับ ไอ้คนแก่มามั่งแล้วก็เอามาปลูกพอมันตายก็คือตายไปเพราะว่าเราไม่ได้ซื้ออะไรมันก็ไม่ ไม่เสียดายตังค์แต่ถ้าซื้อนี่ก็คือ เอ้ยแพงมากค่ะนี่ เพราะว่าถ้าซื้อมาก็ถ้ามันตายก็ต้องเสียดายเพราะว่าหน้านี้ มันอะไรมันก็ตายค่ะ นี่ดูตู้ นี่ดูไอ้ที่ปลูก มันเป็นบ้านกระจกค่ะนี่ของพี่ ส่วนมากพี่ก็จะปลูกหอมปลูกหอมปลูกกระเทียมปลูกไอ้ ไอ้มะเขือเทศค่ะปลูกผักชี ผักชีใส่ต้มยำนะคะมันชอบหนาวหนาวค่ะนี่ พี่ต้องเอามา ปลูกไว้ในนี้เพราะว่ามันจะได้เอาไว้เออมันจะได้กินได้นานค่ะ เพราะว่า ไอ้ ข้างนอกนี่มันจะหนาวค่ะ นะคะ เนี่ยตอนนี้มันกำลังรกอยู่เพราะว่าพี่เพิ่งเก็บนะคะ แล้วแล้วเราก็มาคอยดูหน้าร้อนนะคะว่ามัน จะสวยขนาดไหน ถ้าพี่พี่ปลูกพี่ลงมือปลูก แต่พี่ก็ต้องไปซื้อขากล้องก่อนนะคะ เพื่อนๆจะได้เห็นว่า พี่น่ะทำอะไรแล้วก็มันก็จะได้นิ่งกว่านี้หรือว่า เออจะได้เห็นพี่ด้วยนะคะ นี่พี่ยังไม่ได้ซื้อเพราะพี่ทดลองเฉยๆค่ะ พี่ก็เลยลองใช้กล้องอันนี้ดูก่อน นะคะ เพราะว่าอยากจะให้ทุกคนได้เห็น ว่าบ้านพี่ที่เดนมาร์กนี่ มันเป็นยังไงอยู่กันยังไงนี่ค่ะ แฟนพี่ก็เพิ่งทำกระจกใส่นะคะ ที่จริงกระจกอันนี้มันเป็นกระจกบ้านค่ะ นะคะ นี่มันเป็นกระจกบ้านอันนี้ค่ะนี่ นี่เห็นไหมคะเดี๋ยว พี่ถอยไปไกลๆก่อนนี่ มันจะเป็นกระจกที่อยู่ตรงนี้ค่ะ ทีนี้มันเก่าแล้ว แฟนพี่ก็เลยเปลี่ยน แล้วเราก็ใช้กระจกแบบนี้ค่ะ กระจกของเดนมาร์กนี่เป็นกระจกสามชั้นนะคะทุกคน เพราะมันจะช่วย กันความร้อนกันหนาวได้นะคะ เนี่ย กันความร้อน กันหนาว นี่ค่ะ และกระจกบ้านเขาเนี่ยค่ะ โจรเข้าไปนี่ไม่ได้เลยนะคะ เอาสแลงทุบนี่ไม่แตกเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อ สองพันสิบสอง นี่ พี่ก็ถูกไอ้ขโมยขึ้นบ้านค่ะ เขาก็เอาสแลงทุบเลย แต่ว่าไม่แตก มันร้าวเฉยๆ แต่ว่ามันไม่แตกเพราะว่ามันหนามากนะคะ เนี่ยทุบบานนี้เลยค่ะ แล้วแฟนพี่ก็เลย เอาออกมา เพราะว่าเราเปลี่ยนหน้าต่างใหม่แล้ว แฟนพี่ก็เลยเอาออกมาใช้กับอันนี้ เพราะว่าอันหน้าต่างอันนี้มันจะ มันเปิดได้แค่อันเดียวค่ะ ส่วน เปิดแล้วก็เปิดหมดค่ะ ส่วนอันนี้เราเปิดตรงกลางหรือเปิดข้างบนได้ด้วยค่ะ เนี่ยแล้วแต่เราจะให้อากาศมันเข้าไปทางไหน แต่ว่ามันต้องให้เข้า ทางใดทางหนึ่งค่ะ หรือไม่ก็ตอนที่หน้าร้อนค่ะ เราถึงจะเปิดได้นะคะ เนี่ย แต่บ้านเราไม่มีหรอกค่ะ เพราะว่าคิดว่าไม่มีนะ เพราะว่ามันเป็นกระจกสามชั้นค่ะ เนี่ย สามชั้นเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวพี่จะให้ไปดูใกล้ๆนี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ สามชั้นเลยค่ะ ถ้าไม่งั้นมันก็กันความ ร้อนไม่ได้เนาะ มันก็จะต้องหนาวแล้วหน้าหิมะเขา นะคะ ดูหน้านี้มันก็จะรกอย่างนี้แหละค่ะ เพราะว่าอะไรต่ออะไรก็ไม่รู้ค้นจาก ในสวนเข้ามาข้างในหมด เพราะว่าไม่อยากจะให้มันเปียกไอ้น้ำและก็ไม่อยากจะให้ หิมะตกใส่นะคะ ส่วนเก้าอี้ตัวนั้นนะคะ นี่เพื่อนๆเห็นไหม พี่เพิ่งซื้อนะคะ เนี่ย เนี่ยเก้าอี้ตัวนี้ค่ะ พี่เพิ่งซื้อมานะคะ มันมีอยู่สามตัวเอ้ยสองตัวค่ะ อยู่ข้างในตัวหนึ่ง พี่ก็จะทิ้งนะคะเนี่ย เพราะว่าอะไร เพราะว่า มันเยอะนะคะ ซื้อมาแล้วก็อันเก่าก็ไม่ทิ้ง นี่ค่ะ อย่างงามเลยค่ะ ถ้าเป็นบ้านเรานี่ สุขคงไม่ทิ้งอ่ะ เพราะว่าบ้านเรามันร้อนเนาะ มันเอาวางไว้ตรงไหนก็ได้เนาะ แต่ไม่ใช่ที่นี่ ที่นี่เราต้องจำกัดที่ค่ะ นี่ค่ะ พี่เพิ่งซื้อนะคะ ยังใหม่ๆอยู่เลย เนี่ย พี่สาวพี่ที่เมืองไทยก็บอกว่าเสียดาย แต่ว่าเราจะเสียดายก็นี่แหละ ซื้ออันใหม่มาอันเก่าก็อยู่ ไม่ยอมทิ้งอะแฟนพี่อะ มันก็เลยกลายเป็นรกค่ะไปหมดเลยนี่กระแป๋งเราทำไมเพื่อนๆจะงงนะคะ ว่าทำไมกระแป๋งมันอยู่เต็มไปหมดทำไมไม่เก็บกระแป๋งไม่ได้ค่ะ เพราะว่านี่หลังคาค่ะ เวลาหน้าหนาวนี่ แล้วมันก็เป็นน้ำแข็ง พอเป็นน้ำแข็งตอนเช้ามันร้อนค่ะ น้ำมันก็จะหยดลงมานะคะ โอ้ยทำไมไม่ถูกลอตเตอรี่วะจะทุบแม่งทิ้งหมดเลย นี่ ก็เลยต้องเอากระเป๋งมารองทุกที่เลยค่ะเนี่ย นอกจากหน้าร้อนเท่านั้น เราถึงจะเอาออกไปได้ เพราะว่ามันจะไม่ซึม ออกมา เพราะว่า ไอ้หลังคามันก็จะไอ้ฝนมามันก็จะไหลออกไป มันไม่ใช่น้ำแข็งเนาะ มันไม่ใช่น้ำแข็ง น้ำแข็งมันจะหยดลงมาเลยค่ะ มันจะซึมออกจากหลังคานี่เลยค่ะ นะคะ โอเคค่ะทุกคน พี่ขอฝากคลิปนี้ เพื่อเป็นแรงใจให้พี่ได้มีคลิปให้ทุกคนได้เห็นอีกนะคะว่าไอ ชีวิตจะเป็นยังไงหรือว่าไอ เดนมาร์กนี่จะเป็นยังไงต่อไป พี่ขอฝากคลิปนี้ให้ทุกคนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามพี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ